สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับหัวข้อ เขามองคุณยังไง แล้วจะทำอะไรต่อไปนะคะ โดยที่ออมยังไม่รู้ว่าจะเป็นพลังงานของใครขึ้นมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเนาะแน่นอนเป็นการสุ่มพลังงานนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูก็เป็นไปได้ค่ะว่า พลังงานเราเชื่อมโยงถึงกัน แล้วเดี๋ยวออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ว่ามันใช่พลังงานของคุณจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เอาล่ะ ใครผ่านเข้ามาก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องด้วยนะคะ เบอร์บัญชีจะอยู่ใต้คลิป ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลย และใครอยากจุดเทียนเสริมดวงนะคะ 11 สิงหา 67 จุดเทียนเจ้าเงาะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามได้ ดึงดูดผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำจุนได้ ดึงดูดเทวดามารักได้นะคะ เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็เดินทางแคล้วคลาดนะคะ แล้วก็ทำมาค้าขายก็ราบรื่นเจรจาเนี่ยดูมีเสน่ห์นะ สามารถที่จะดึงดูดทรัพย์เรียกทรัพย์ให้เงินไม่ขาดมืออะไรต่างๆ สรรพคุณสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะคะ โดยที่จะเป็นเทียน handmade ทุกคน คือไส้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นยันที่อาจารย์เขมจะเป็นคนทำนะคะ แล้วแกก็จะปั้นขึ้นรูปโดยยันน่ะอยู่เป็นไส้นึกออกใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วจะทำแบบรายบุคคล เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น handmade ให้เวลาแกหน่อย <laughs> หมายความว่าจะจุด 11 สิงหาเนี่ย จองล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าต้องเคี่ยวเทียนทำนู่นนี่นั่นนะ เพราะฉะนั้นติดต่อล่วงหน้านิดนึงนะคะ จุด 11 สิงหา 67 นี้แล้วใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ สรรพคุณแล้วก็วิดีโอคลิปอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวออมจะให้ดูหลังไมค์นะคะ ก็ลองติดต่อกันมานะ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้เนาะ ใครอยากได้ยันหนุนดวงนะคะ ยันโอมแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นยันหนุนดวงแบบนู้นนะคะ เป็นยันส่วนบุคคลผูกวันเดือนปีเกิด ก็รับเปิดเขียนตลอดเลยนะคะ อาจารย์เขมเป็นคนเขียนนะคะ ทุกคนนะ คนเดียวกันกับที่จุดเทียนให้พวกเรานะคะ เอาละ ชาวธาตุดินนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ขอเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ ชาวธาตุดิน เขามองคุณยังไง และจะทำอะไรต่อไป คุณกับคนคนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานหลักหน่อยสิ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ลัคนาราศีดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะ ชาวกรกฎขึ้นมานะคะ พลังงานหลักไม่ค่อยยอมกันก็ได้เนาะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงคบซ้อนกักกักกันไว้ นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเข้ากันไม่ค่อยได้ เนี่ยเอาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะกักกักก็ได้เนาะเนี่ยกักกักกันหวงหวงกันอยู่ นะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นม่ายมีลูกติดไหมฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ หรือว่าพวกคุณมีลูกติด ด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเนาะหรือว่าลงเรือลำเดียวกันฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาด้วยกันไหมนะคะ มีภาระหน้าที่อะไรที่ข้องเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า แต่ว่ามันมีความยากอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันเข้ากันไม่ค่อยได้หรือเปล่า อายุแตกต่างกันอายุเชื้อชาตินะคะ ภาษาศาสนาวัฒนธรรม ระยะทางวิธีคิดทัศนคติ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อุปสรรคอยู่ที่ว่าต้องโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ได้เริ่มต้นกันใหม่หรือเปล่า เช่น สมมุติตอนนี้ความสัมพันธ์ มันดูอยู่ใน safe zone กัน นะจนกว่าอะไรจนกว่าอาจจะต้องมีการเดินทางมาหากันหรอ หรือว่าต้องย้ายบ้าน ย้ายงาน <laughs> อะไรอย่างนี้เลยไหม นะคะ ถึงจะทำให้ความสัมพันธ์แบบได้มาเริ่มต้นกันดีๆ ตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้านี่เป็นไปได้เหมือนกันว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกันเรื่องการงานการเรียนนะคะ ก็ได้อาจจะลงเรือลำเดียวกันด้วยเรื่องงานเรื่องเรียนก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะปิดใจมี safe zone นะคะรู้สึกได้ถึงความเข้ากันได้ยากบางอย่าง หรือหลาย ๆ อย่างนะคะ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ นะคะ ขออีก2ใบก่อน พลังงานหลัก มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปมามาหว่านเสน่ห์กันไปไปมามาแล้วก็เลยรู้สึกเครียดๆว่าเอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ เนี่ยมันมีการไปไปมามารู้สึกเครียดต้องเดินทางไปมาหาสู่กันแล้วมัน ยากเหรอหรือว่ามันไปไปมามาแบบแค่หว่านเสน่ห์กันมัน อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกเครียดๆก็ได้เนาะ นะคะ พลังงานหลักจะเป็นประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์รักสามเศร้า คบซ้อนความสัมพันธ์นิ่งสงวนท่าที ความสัมพันธ์ที่ดู มีความไม่ชัดเจน แต่ออมมองเห็นว่าพวกคุณน่ะดูมีความต้องข้องเกี่ยวกันอะไรไม่รู้นะ เลี้ยงลูกด้วยกัน การงานร่วมกัน หรือบางคนยังเสพยังติดพันเรื่องแบบเรื่องทางกายเซ็กส์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะอ่ะทีนี้เรามาเช็ค ขอเป็นลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ระหว่างคุณกับเขา ขอ5หมายเลขไม่ใช่5หมายเลข5ราศี5เดือนนะคะ ที่จะทอยนะ ชาวมังกรหรือเดือนมกราคม อุ๊ยมังกรซ้ำค่ะ ชาวลัคนาราศีกันหรือเดือนกันยายน ชาวลัคนาราศีกันซ้ำเอาใหม่ เมื่อกี้มังกรความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นระหว่างกันกับมังกรหรือเปล่าเนี่ยสลับกันขึ้นอยู่2ราศี โดดเด่นมากๆเลยคือลัคนาราศีกันมังกรแล้วก็เดือนกันยายนกับเดือนมกราคมนะคะ ลัคนาราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคม สิงห์อีกแล้ว โดดเด่นสิงห์กันมังกร ลัคนาราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายน ลัคนาราศีพฤษภหรือเดือนพฤษภาคมค่ะโอ้โหธาตุดินเยอะมาก ตัวเลขบ้างตัวเลขที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ เอาไปผสมกันได้ด้วยนะ เลข3ค่ะ เลข9ค่ะถ้าผสมก็คือเลข39อะไรเงี้ยนะมีเลข3 1เลข9 1ละ เลข3เบิ้ล โอเคเลข8ค่ะเลข3โดดเด่นนะ2ครั้งเมื่อกี้ เลข12แล้วก็เลข2นะจ๊ะโอเคนี่คือพลังงานหลักทั้งหมดของชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นนะถ้ามันตรง 60% ไปต่อนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันครึ่งๆกลางๆไม่ค่อยจะตรงแปลว่าอาจจะยังไม่ใช่พลังงานของคุณนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันซิว่าแล้วเขามองคุณยังไงคะ ความสัมพันธ์นี้คนคนนี้ เขามองชาวธาตุดินยังไง เขามองชาวธาตุดินยังไง มีไพ่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ชาวมีนขึ้นมาเพิ่มนะ เขามองคุณ ในบางเคสเขามองว่าตัวคุณเอง เขามองคุณ ปากไม่ดีก็ได้ ในบางเคสอาจจะส่วนน้อยนะอาจจะมองคุณแบบเป็นคนวาจาเนี่ยพิฆาตมากเลยคำพูดเนี่ยทิ่มแทงให้ตายกันไปข้างหนึ่งได้เลยก็ได้นะ หรือไม่อย่างนั้นเขาอาจจะมองว่าตัวคุณเองแบบเป็นคนที่แบบ สุขภาพไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณดูเหนื่อยคุณดูเพลียคุณดูสุขภาพแย่คุณดูสุขภาพไม่ดีเนาะ นะคะหรือเขามองเป็นคุณเนี่ยเป็นคนชอบหักหลังคนอื่นก็ได้นี่ในบางเคสเท่านั้นนะคะนี่ส่วนน้อย นะคะ แต่ส่วนมากเขาอาจจะเห็นว่าคุณน่ะสุขภาพไม่ดีเหนื่อยภาระเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะแต่ว่าปากไม่ดีนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เขามองคุณยังไง จริงๆตัวคุณเองก็ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีอยู่นะ แต่อาจจะดูเป็นคนทำอะไรช้าๆสักหน่อยไหมคะ ในเหรียญ จะเอาอะไรก็ไม่เอา จะทำอะไรก็ไม่ทำ ดูช้าไปนะ ความสัมพันธ์นี่ช้ามากๆ จะทำอะไรก็ดูกังวลอยู่นั่นแหละ ช้าจังเลยนะคะ แรกๆก็ดูแบบ มี passion ดีอยู่ แรกๆก็ดูจะ เฮ้ยแบบพยายามอยู่ แต่ว่าไปๆมาๆ เอ๊ะ ทำไมมันช้า มันช้าดูไปต่อลำบากจัง อ๋อมีความรู้สึกคนคนนี้เขากำลังมองว่าตัวคุณเองอะ มีความรับผิดชอบก็จริง แต่แบบ มันดูไม่ชัดเจนเลยอะ มันดูแบบจะทำอะไรก็ไม่ทำ จะลงทุนอะไรก็ไม่ลงทุน หรือว่า ยึกยึกยักยักอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง หรือความสัมพันธ์นี่มันช้าซะจนแบบ เขารู้สึกว่าโอ๊ย ช้าเป็นเต่าคานี้จะไหวไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ นะ เขาน่าจะมองคุณเป็นคนแบบดูกังวลดูคิดเยอะไปหน่อย นะคะ ดูทำอะไรช้าไปหน่อยแต่ความรับผิดชอบดีอยู่นะอะไรเงี้ย หรือบางทีเขาอาจจะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ ในบางเคสเนาะ เขามองคุณยังไง ในบางเคสคุณก็ดูเซนส์ดีอยู่นะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณดูเป็นคน ก็ดูเป็นคนมีเซนส์อยู่นะ ดูเซนส์แม่น ดูเซนส์ดีอยู่ แต่คุณดูกังวลทำอะไรคลุมเครือจัง ทำอะไรไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณทำอะไรไม่ชัดเจน ทำไมดูคลุมเครือ แล้วแถมไม่พอเนี่ย หลายๆคนที่ดูคลิปนี้บางคนคำพูดไม่ดีจริงๆด้วยนะ ปากไม่ดีจริงๆด้วย ชอบพูดอะไรให้เขากังวล ชอบทำอะไรให้เขา รู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ เขามองคุณยังไง เป็นคนหัวดื้อด้วย เป็นคนมีทิฐิมานะหัวดื้อชอบเอาชนะด้วย ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ความพยายามสูง แต่ก็ดันแบบไม่ชัดเจน นะคะ ดันเป็นคนดูกังวลไม่ชัดเจน ออมมองว่าเขาอะจะไม่ค่อยชอบ เขามองคุณในด้านที่ไม่ค่อยดี หรือมองในด้านที่เขาไม่ค่อยชอบ ออมว่า นะ เขาไปโฟกัสคุณหรือมองคุณในด้านที่เขาไม่ค่อยชอบอะ ความช้า ความไม่ชัดเจน ความรอบคอบเกินเหตุ หรือความปากไม่ดี นะคะ ความแบบชอบทำให้เขาเจ็บ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ชอบทำให้เขากังวล ทำให้เขาเจ็บ นะคะ ดูเป็นคนดื้อที่ไม่ค่อยยอมฟังอะไรไหมอะ เขามองคุณยังไง มีไพ่ วันเสาร์ขึ้นมานะคะ แต่คุณก็ดูเป็น คุณดูเป็นคนมีภูมิความรู้นะคะดูเป็นคนมีองค์ความรู้ดูเป็นคนมีภูมิความรู้ที่ดีประสบการณ์ในชีวิตเยอะ นะคะอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่อาจจะมีความเป็น ผู้นำ โดยใช้ประสบการณ์ความรู้ดูเป็นคนมีความเชี่ยวชาญ นะคะดูเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองได้ค่อนข้างดีอะ แต่คุณก็คือคนที่ทำให้เขาอะรู้สึกไม่ดีแล้วก็เจ็บด้วยอะนะคะ เป็นคนดีที่ทำให้เขาเจ็บอะ <chuckles> คุณก็ดูเป็นคนดีนะแต่เป็นคนดีที่ทำให้เขาเจ็บ นะ แบบ ไม่ค่อยฟังใครจริงๆคือประสบการณ์สูงรู้เยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยฟังใครก็ได้นะ เขามองคุณเป็นเขามองคุณยังไงอีก แต่จริงๆคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์คนนึงแหละอะ เป็นคนมีเสน่ห์แต่เป็นคนที่ เข้าใจยากเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจยากพอๆกับการที่เขามองว่าตัวคุณเองอะ แบบ ไม่ยอมไม่ค่อยฟังใครก็ได้ แล้วในบางเคสเขามองว่าตัวคุณเองเป็นคนเจ้าโปรเจกต์นะแบบโอ๊ยคิดอะไรหลายอย่างอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเลย บางทีก็ดูแบบขยันขันแข็งบางทีก็ดูอยากจะ take action ทำความฝันอะไรหลายๆอย่างให้มันเป็นจริงได้นะ ดูเป็นคนมีความหวังดูเป็นคนมีเสน่ห์ดูเป็นคนแบบ มี power มีพลังงาน ที่จะทำอะไรต่อมีอะไร นะคะ แต่ช้าก็ได้ไงแต่มันสำเร็จช้าหรอหรือว่าแต่ว่ามันเริ่มหรือว่ามันทำช้าก็ได้ไง เขามองว่าตัวคุณเองมีหลายบุคลิกด้วยนะบางทีก็ ดูรักอิสระ เหมือนเด็กๆเลยนะคะ บางทีก็ดูซุ่มๆลับลมคมในอ่านยาก นะคะแต่บางทีก็ดูเป็นคนดีเอามาว่าเขามองว่าคุณนะค่อนข้างมีหลายบุคลิก แล้วนั่นนะมันทำให้เขาสับสนนะ สับสนว่ายังไงกันแน่อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ยังมองว่าคุณมีความน่ารักอยู่นะคะมีความน่ารักมีความเป็นคนดีมีเสน่ห์มีความรับผิดชอบ มีประสบการณ์สูงมีความรู้ความสามารถคนนึงอะไรเงี้ยเพียงแต่เป็นคนดีที่เอาบอกเป็นคนดีที่ทำให้เขาเจ็บเป็นคนดีที่ทำให้เขากังวล หรือคุณอะปากไม่ค่อยดี ก็ได้ นะคะ ชอบเอาชนะหัวดื้อหัวแข็งพอสมควร เพราะว่าอะไร ภูมิความรู้เยอะ องค์ความรู้เยอะ ก็เลยดูเป็นคนดื้อก็ได้เนาะ เอาล่ะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะ ชาวธาตุดิน แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป ในบางเคสเขาก็จะพยายาม แบบ ดีลกับความสัมพันธ์นี้ในทิศทางให้มันมั่นคง มั่นคงในที่นี้เป็นเรื่องเงินก็ได้นะ การเงินการทองธุรกิจผลประโยชน์ นะคะ อาจจะไม่ได้มองมันเป็นเรื่องความรักขนาดนั้น นะคะ การพูดคุยการส่งข่าวจะยังเห็นแน่ๆ นะคะ แต่เขาจะค่อนข้างสงวนท่าทีเหมือนกัน นะคะ อาจจะนิ่งมากขึ้นสงวนท่าทีมากขึ้น หรือมั่นคงกับคุณทำความสัมพันธ์นี้ให้จับต้องได้ไปในทิศทางที่ไม่อิงเรื่องความรักมากนัก นะคะ เขาจะทำยังไง เนี่ยน่าจะประคับประคองไว้ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกัน แน่นอนเขาก็คงจะประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงแหละ ให้ยังเป็นครอบครัว ให้ยังเป็นแฟน ให้เป็นอะไร นะคะ เพราะว่าคนคนนี้ชอบความมั่นคง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณกับเขาข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์หรือสิ่งที่มั่นคงบางอย่าง แน่นอนเขาจะพยายามประคับประคองคุณไว้แน่ๆนะคะ ก็พูดคุยกันนู่นนั่นนี่ส่งข่าว เพียงแต่ก็จะมีพลังงานในเชิงสงวนท่าทีบ้างนะคะ เขาจะทำยังไง เนี่ย ก็จะเป็นมิตรภาพดีๆแหละ นะคะ ก็แบบเป็นเพื่อนสนิท เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม หรือว่ารักชอบกันแบบเพื่อนฉันเพื่อน อดทนอยู่เป็นเพื่อนสนิทคุณไป อดทนอยู่ในความสัมพันธ์เกื้อกูลแบบนี้ต่อไป นะคะ อดทนอยู่แม้เป็นแฟนกันแล้วก็ต้องอยู่กันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรืออยู่กันด้วยมิตรภาพดีๆ เพราะว่าพวกเราข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องมั่นคงอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะทำยังไง ดูแล้วเขาเหมือนกับ จะดีลกับคุณแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ เขาจะดีลกับคุณแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อย นะคะ ดีลแบบตามความถูกต้องจำเป็นในสังคมตามความถูกต้องจำเป็นที่ต้องข้องเกี่ยวกัน นะคะ เพื่อที่จะรอคอยดูอะไรที่มันจะชัดเจนกว่านี้ เพื่อที่จะรอคอยดูความมั่นคงมากกว่านี้ เขาจะทำยังไง ดูแล้ว เหมือนกับขีดเส้นพอสมควรนะ ขีดเส้นพอสมควร กรณีถ้าเกิดว่าเขามีแฟนตัวจริงอยู่ เขาจะให้ความสำคัญ กับแฟนเขาเป็นอันดับแรก กรณีเขามีแฟนอยู่นะ เขาน่าจะให้ความสำคัญกับแฟนกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือแฟนตัวจริง นะคะ หรือกรณีพวกคุณเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันเนี่ย เอามองว่าเขาจะโฟกัสทำตรงนั้นให้ดีมากๆเลย นะคะ พลังงานจะทำยังไงต่อไป ถ้าตีรวมๆในทุกๆสถานะเนี่ย ไม่ว่าพวกคุณจะข้องเกี่ยวกันยังไง เอามองว่า เขาจะพยายามดีลกับความสัมพันธ์นี้ให้เป็นผู้ใหญ่ นะคะ แบบใช้ความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ รักษา connection นี้ไว้นะคะ ให้อยู่ในจุดที่ สบายใจพึงพอใจมากที่สุด นะคะ แล้วเหมือนต้องใช้ความอดทนกับสถานการณ์นี้ด้วยนะ แล้วทิศทางแนวโน้มล่ะคะ ทิศทางแนวโน้มล่ะธาตุดิน ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ ออมมองว่ามันติดกฎเกณฑ์อะไรไม่รู้อะมันติด เอกสารสัญญา รูปธรรมจับต้องได้ภาพลักษณ์ทางสังคม ติด ความจำเป็นเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ทิศทางแนวโน้ม ถ้าพวกคุณทำมาค้าขายนะคะ ถ้าข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องความมั่นคงทางการเงินหรือผลประโยชน์ ออมมองว่ายังไงความสัมพันธ์นี้จะยังเป็นที่น่าพึงพอใจอยู่นะ นะคะ แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องผลประโยชน์การงานการเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ทิศทางแนวโน้มก็อาจจะจับยึดกันไปแบบ ผิวๆเผินๆก่อน นะคะ เพราะว่ามันมีคนใช้สมองหรือว่าพยายามใช้เหตุใช้ผลมากๆเลยอะนะคะ แล้วออมมองเห็นได้เลยว่ามีคนคนนึงแบบไม่ชอบกำแพงที่มีหรือว่าไม่ชอบไอ้เหตุผลอะไรเหล่านั้น ไม่ชอบการใช้สมองเหล่านั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูแล้วจะยังมีการจับยึดกันไปอยู่นะคะ จับยึดกันไปอยู่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุยกันมั่ง อะไรกันมั่งเนาะ ข้องเกี่ยวกันไป จับยึดกันไป แต่ก็ค่อนข้างมีอีโก้พอสมควรเนาะ ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆนะคะ ทิศทางแนวโน้ม ยังไม่เห็นภาพว่ามันจะเป็นบล็อกปิดกั้นนะทุกคนนะ ยังไม่เห็นภาพนั้นนะ ดูทรงยังมีการพูดคุยสื่อสารติดต่อค่ะ ข้อความสิ เขามีอะไรอยากจะบอกดินบ้าง เขาอยากจะบอกดินว่าอะไรไหม เขาอยากบอกดินว่า เขาบอกว่าเราต่างก็รู้ว่าเราอาจจะไม่ใช่คน ฉันอาจจะไม่ใช่คนของเธอ เราต่างก็รู้ว่าฉันคงไม่ใช่คนของธาตุดินหรอก อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ แต่ว่ามีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะ ที่ทำให้เขาระลึกนึกถึงคุณนะคะ ย้ำเตือนให้ยังจดจำคุณอะไรเงี้ย แล้วเขากลัวการติดต่อคุณด้วยค่ะ เขาบอกว่าเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขา อาจจะกลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวความผิดหวัง เขาบอกว่าเขาสัมผัสถึงคุณได้แม้ว่าเราจะห่างกัน เป็นรักทางไกล หรือว่าอยู่ในช่วงของการแบบ ก็มีความห่างๆกันอยู่อะไรเงี้ยเนาะ มีความสงวนท่าทีกันก็ได้ เขาสงสัยค่ะว่าคุณจะมีความสุขได้โดยไม่มีเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ เวลามีคนนึกถึงหรือพูดถึงคุณ เวลามีการพูดถึงคุณ เขาไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคะ อาจจะเป็นคนที่ข้องเกี่ยวกันในสังคมในอะไรหรือเปล่าเนาะ เขาบอกเขาจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ดีขึ้นให้ได้เลยนะ เขาบอกว่าแล้วเขาก็หวังว่าจะได้ดูแลคุณให้ดีกว่าที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วเขาก็รู้ค่ะว่าเขาก็ล้ำเส้นคุณเหมือนกันนะ ใต้สำรับ เขาหวังว่าจะเอาคำพูดบางคำกลับคืนมาได้ เป็นคำพูดที่พูดไปแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย อะไรอย่างนี้เนาะ อยากเอาคำเหล่านั้นคืนจังนะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของชาวธาตุดิน ยังไงก็ฝาก ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นการสนับสนุนกันเนาะ แล้วก็จุดเทียนนะคะ เจ้าเงาะนะ เสริมเสน่ห์เมตตานะคะ ก็สอบถามสรรพคุณหลังไมค์ได้จุด 11 สิงหา 67 นี้แล้วนะคะ แอดไลน์สอบถามได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์จองคิวได้ใต้คลิปนะคะ สนับสนุนช่องนะคะ เบอร์บัญชีก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย